กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้ เราต้องคอยจิบจิบน้ำ สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมนะจ๊ะใครจะซื้อของอย่าลืมไปซื้อของที่หน้า เพจ Facebook คนตื่นธรรมนะที่มีคนติดตามหนึ่งล้านคน มีช่องจริงต้องมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้า อย่าลืมนะซื้อของตรงนั้นได้เลยจ้ะ โอนเงินบัญชีธนาคารบจกคนตื่นธรรมนะจ๊ะบจกคนตื่นธรรม บริษัทคนตื่นธรรมอย่าไปโอนบริษัทอื่นอย่าไปโอนชื่ออื่นล่ะ แล้วเดี๋ยวพอเวลามึงไปโอนชื่อบุคคลมาทวงถามจากกู ทั้งที่กูไม่ได้ขายให้มึง เออเวลาสั่งสั่งกับมิจฉาชีพแต่เวลาทวงของมาทวงกับกูกูก็แปลกใจเหมือนกัน หลายคนแล้วนะ ไม่ใช่ว่าที่กูพูดมาไม่มีนะจ๊ะหลายคนแล้วจ้ะ เยอะแยะมากมาย บางตังโพโลทั่งมาก เมื่อเช้าไปออกรายการปูเสือรอช่องไทยรัฐทีวีมา วันนี้ไม่ได้มีโอกาสมาไลฟ์สดสามวัน วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งลมเย็นสบายอยู่ในทุ่งสระโบกกรณีของเราเหมือนเดิม อีกไม่นานเดี๋ยวจะถมที่ดินแล้ว เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ใครมาก็ มาดูบรรยากาศ บ้านอาจารย์ได้กำลังค่อยๆไล่ทำไปทีละนิด แล้วก็ออฟฟิศก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเสร็จ วันนี้ก็ไปซื้อกระเบื้องมาไปซื้อปูนยาแนวมาไป ประเมินอะไรหลายอย่างมาแล้วก็มีอีกหลายอย่างต้องทำก็เร่งช่าง มึงจำมีช่างที่มาป่วนกูในไลฟ์สดได้ปะ มึงจำได้ปะ เป้วไปแล้วจ้ะ เป้วหมายถึงประสบอุบัติเหตุ อิสดาน ประสบอุบัติเหตุที่ กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วรถมอเตอร์ไซค์คว่ำ เป็นแผลหนักก็เลยหยุดลางาน แล้วก็อีกอีกคนนึงก็มันเป็นพี่น้องกันในสองคนเนี้ยอีกคนนึงก็เมีย ล้ม หน้าขมำลงบันไดกระดูกจมูกหัก ต้องพาเมียไปเอ็กซเรย์เฝ้าเมียเลยไม่ได้มาเลยแล้วกูก็รีบ ไม่รักเหนือรักษาตัวเลยสติสันดาน กาแฟกูจะหกอยู่ไหมเนี่ย ลมเข้าไมค์ ใช่เพราะว่าเปิดพัดลมแล้วก็ลมแรงมาก ลมแรงแบบฉุดไม่อยู่ แรงจริง แรงอย่างเดียวกรุณาอย่าพัดเมฆฝนมาเพราะกูรู้สึกแล้วก็เหมือนจะมีเมฆฝนเล็กๆ สวัสดีทุกคนจะไม่ได้เจอกันสามวัน วันนี้เรามาเจอกันแล้วแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะ คอกูจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า เสียงดังไม่ได้คอ นั่นนี่กินสเตียรอยด์ต่อเนื่องมาละสามวันเหลืออีกสองวันเหลืออีกสามวันมั้งสองวันสามวัน ต้องกินสเตียรอยด์ต่อเนื่อง ไม่งั้นมันก็จะไม่หายฉีดสเตียรอยด์กินสเตียรอยด์แล้วก็กินยาลดบวมทุกวันเช้ากับวันเย็น สวัสดีจ้าทุกคน ไปเที่ยวอยุธยาเหรอก็ไม่มีอะไร จริงๆอาจารย์ไป อัดรายการตอนเช้า แล้วไปอัดรายการตอนเช้ามาเป็นรายการของพระเครื่อง พิธีกรนะเขาเป็นรายการเกี่ยวกับพระเครื่องแล้วก็รายการเรื่องทั่วๆไปด้วยสายมงสายมูแล้วก็วิกฤตศรัทธาอะไรอย่างนี้เขาก็ตั้งประเด็น topic ขึ้นมาเรื่องวิกฤตศรัทธา แล้วตอนกูเข้าไปในสตูเขาว่ากูก็ไปเห็น พระพุทธรูปองค์หนึ่งหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงซัมปอกง กูเห็นแล้วกูว้าวมากอุ้ยสวยกูอยากได้ กูก็เลยว่าที่อยุธยายังมีเขาบอกว่าเขาเพิ่งจำหน่ายปีที่แล้วเอง กูก็เลยอ่ะเดี๋ยวกูไปดู เขาว่ามีปิดมีมีทำเจ็ดร้อยองค์ ปิดทองสามร้อยห้าสิบแล้วก็ทองเหลืองขัดอีกสามร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยองค์ กูก็เลยแบบเอากูอยากได้ไปดูหน่อยสวยดีอยากกูชอบศิลปะเขามันสวย กูก็เลยไปดูเออสวยจริงกูก็เลยเช่ามาองค์หนึ่ง แล้วตอนหลังมาแอดมินมันก็บอกว่าไปวัด วัด วัดอะไรนะ วัดที่ไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุอ่ะ วัดอะไรวะ จริงๆจะไปวัดพระมงคลบพิตรจะไปเดินตลาดจะไปซื้อปลากรอบ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปก็ไปวัดชัยวัฒนารามเออวัดชัยวัฒนาราม เบิกเนตรป่าเบิกทำหาอะไรกูไม่ได้สนใจหรอกเบิกเนตรไม่เบิกเนตรกูสนใจความสวยความสง่างามขององค์พระ ก็ไปถ่ายรูปที่วัดชัยวัฒนารามมาแอดมินก็พาไปก็ไปถ่ายรูปมาน่ะ ตอนนี้คุณแพรรี่มีปัญหากับเสาไฟหน้าบ้านทำไมอ่ะ มีปัญหาอะไรกับเสาไฟหน้าบ้าน อย่าเผลอด่ากูเนี่ยกลัวกูกลัวจะเผลอด่านี่แหละแล้วกูเป็นคนติดสันดานด่าซะด้วยแล้วมึงคิดว่ากูจะควบคุมได้ไหมล่ะ ให้กูมีสติแค่ไหนก็หลุด อาจารย์ไม่ต้องขายของเอาเงินมาให้กูสิ มึงไม่ให้กูขายของก็เอาเงินมาให้กู วันนี้กูจ่ายไปอีกเกือบแสนเนี่ยค่าทำออฟฟิศเนี่ย เอาเงินมาให้กูสิ แล้วกูจะต้องจ่ายอีกไม่นานเนี่ยวันเอาเฉพาะวันนี้วันเดียวกูน่าจะจ่ายไปประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย วันเนี้ยเออไม่ไม่ใช่ว่าแค่นี้นี่หว่ามีค่าแรงเมื่อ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 เช้านี้ก็จ่ายอีก กูรู้สึกจะปาเข้าไปเกือบสองแสนแล้วเนี่ย เฉพาะวันนี้วันเดียวเนี่ยแล้วมึงไม่ให้กูขายของ คุณแพรรี่ย้ายเสาไฟหมดเป็นแสน ย้ายทำไมอ่ะ ขวางหน้าบ้านใช่ไหม อ๋อแต่เข้าใจได้พื้นที่หน้าบ้านเขามันกว้างแล้วเขาซื้อที่เพิ่มไง ก็ต้องตัดออกถ้าย้ายก็เรียบร้อย เสียเป็นแสนอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติเขาย้ายไม่ใช่เพราะฮวงจุ้ย เขาย้ายเพราะว่ามันไม่ location มันไม่สวยเออถ้าอย่างเงี้ยควรแก่การย้าย ไม่ใช่มาจะมาย้ายเพราะว่า มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านแล้วมีปัญหา อ๋อเสาเอียง สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยว่ะกู เดี๋ยวขอดูอันนี้กันอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน อยากลองกินน้ำพริกกำลังเก็บตังค์ซื้อโอ้โห มึงถึงขั้นต้องใช้เก็บตังค์เก็บเก็บตังค์ซื้อน้ำพริกกูเลยเหรอเนี่ย เออเดี๋ยวขายเลยก็ได้มั้ง พูดไปขายไปแล้วกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวกูขายของไม่ได้ว่ะมึง พวกมึงต้องช่วยกูกูอุดหนุนของเนาะ แล้วถ้ากูเดี๋ยวกูขายของไม่ได้เดี๋ยวกูก็ด่าอีกทีเนี้ยพอเวลากูด่าเสียงกูก็ดังพอเราเสียงกูดัง ปัญหามาคอเส้นเสียงกูมีปัญหาอีก อ่ะทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะ ฝากกดตะกร้าด้วยจ้ะแอดมิน กดตะกร้าได้เลย ตะกร้ามาแล้วยังนอก ตะกร้ามาแล้วโอเค ทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจากหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานเค็มนัวหวานกลมกล่อม อร่อยแน่จ้ะ ขอขยับ อร่อยแน่จ้ะ นี่ กูจะได้มีที่วางมือ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานเค็มนัวหวานกลมกล่อมขนาดห้าร้อยกรัม ทอดเรียบร้อยแล้วนะหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วไปถึงบ้านแกะกินได้เลยจ้ะทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะ ไม่ ซี จี จ้ะ ซีคอนสแควร์จ้ะ ไม่ ซี จี จ้ะ ซีดานจ้ะ ซีอุยจ้ะ ซีซีวัดก็ได้อะ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้ากูด้วยจ้ะไอ้สันดาน อย่าให้กูพูดเยอะ ปิดก่อน รำคาญดีพวกทักกูว่าตะวันตกแล้วยังมีตะวันขึ้นอยู่อีกเหรอ โอ้ยใส่หมวกแล้วบังทัศนียภาพหมดเลยไม่เอา อ่ะทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อม สับปะรดไม่ใส่น้ำตาลจ้ายกเว้นพริกเกลือพริกเกลือก็ไม่ได้ใส่น้ำตาล สุดง่ายๆคือไม่มีอะไรใส่น้ำตาลเลยอบแห้ง อบแห้ง อบแห้งตามนั้นเลยจ้ะไม่มีการเคลือบน้ำตาลใดๆจ้ะเป็นผลไม้อบแห้ง original เลยจ้ะ พริกเกลือแล้วก็กะปิซื้อกินได้เลยจากคนในตะกร้าหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แล้วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำโคตรอร่อย กดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะ จะให้ซื้อยังข่มขู่อีกกูข่มขู่อยู่แล้วไม่ต้องกลัวจ้ะยังไงมึงก็ต้องโดนจ้ะ กูบังคับมึงซื้อจ้ะ มึงต้องซื้อจ้ะซื้อไปแดกจ้ะถ้าไม่แดกกูไม่ขาย แล้วถ้ากูขายไม่ได้กูจะด่ามึงซ้ำอีก สันดานช่วยซื้อด้วยกูใช้เสียงดังไม่ได้ วันนี้กูทำได้เสียงเบาๆแต่ดีเหมือนกันถ้ากูใช้เสียงเบาระดับนี้โทนระดับนี้กูอยู่ในบ่อกูก็ใช้ได้ กูอยู่ได้ข้างบ้านจะได้มามาด่ากู มึงเห็นใจคอกูหน่อยกูต้องกินยาทุกวันเพื่อรักษาเส้นเสียง ไม่งั้นเดี๋ยวกูไม่มีประสิทธิภาพในการด่า ของจะขึ้นอยู่ตลอดเวลากูเนี่ย ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำวันนี้กูอยู่ในเรือยาวๆเลยจ้ะกูเตรียมไฟมาพร้อมมากถ้าฝนไม่ตกกูก็อยู่ตรงนี้แหละ ยุงไม่กัดกูหรอกกูมีพัดลม วันนี้กูพร้อมมากกูบอกเลยกูพร้อมบวก พร้อม กาแฟกูก็มีมาแล้วตาสว่างค้างยันวาง วันนี้กูขายของฉ่ำยาวไปจ้ะ ขายทดทดแทนสามวันที่กูไม่ได้ขายของสามวันป่าวะที่กูไม่ได้ขายของ น่าจะสามวันนะขายทดแทนเลยช่วยซื้อของกูด้วยจ้ะ ขอโทษที่รบกวนผมรบกวนช่วย ผมแม่ได้ไหมครับที่บ้านผม ถูก ก็โค่นแล้วผมไม่รู้จะทำไงจริงๆแม่ก็เป็นหนี้เยอะ จึงไม่สามารถนำเงินมาทำบ้านได้ผมสุดจริงๆผมขอโทษที่รบกวน ผมมีไม่มีที่อยู่จริงๆมึงคือใคร กูยังงงเลยมึงเป็นใครจู่ๆมาขอแล้วแม่มึงเป็นหนี้แล้วไปสร้างหนี้สร้างสินทำไมอะ วันเสาร์นี้เมี่ยงปลาทูสามชั้นไปร่วมลงทานบ้านอาจารย์นะครับพี่แก้วจาขาโอ้อนุโมทนาด้วยนะ อนุโมทนาอนุโมทนาจ้ะ คุณเล็กเอาหมูมาแจกแอดมินอะตั้งร้อยถุง อนุโมทนาคุณเล็กด้วย ร้อยถุงหรือฮะร้อยถุงป่าวะ เขาสั่งไปร้อยเขาสั่งไปห้าสิบถุงแล้วก็อีกห้าสิบถุงใช่ร้อยถุงมาแจกแอดมินร้อยถุงหรือห้าสิบถุงวะ เขาเอาไปห้าสิบถุงแล้วแจกห้าสิบถุงหรือเปล่ากูก็จำไม่ได้แล้วกูลืม ช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน หมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสามารถกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะ ไม่ใช่ เอ ไอ จากของจริงใจสันดาน เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ชีวิตพวกมึงนี่แยกกันไม่ออกก็เหรออะไรเป็น เอ ไอ อะไรเป็นของจริง กระปุกใหญ่ก็มีนะสับปะรดอบแห้งนะทุกคนกระปุกใหญ่สับปะรดอบแห้งอร่อยมากแล้วชิ้นปลาสลิดเยอะนะ ซ่อนอยู่ในนี้เลยจ้ะหาเอาเลยจ้ะยังไงก็เจอจ้ะ น้ำพริกปลาสลิดต้มยำกระปุกใหญ่สองกระปุกห้าร้อยกรัมกระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมสองกระปุกห้าร้อยกรัม ถูกมากนะมึงสี่ร้อยบาทโคตรคุ้มแล้วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำขนาดสองร้อยห้าสิบกรัม กระปุกเล็กนะยกเว้นปลาสลิดจะเป็นร้อยร้อยสิบกรัมถ้าที่เหลือจะเป็นสองร้อยห้าสิบกรัมน้ำพริกเปียก สองกระปุกกับมึงซื้อแบบสองกระปุกอะราคาแค่ร้อยแปดสิบบาทเองตั้งห้าร้อยกรัมนะมึงกระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถูกมากแล้วหมูสามร้อยสามสิบเก้าบาทห้าร้อยกรัมเค็มนัวหวานกลมกล่อมสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้ง แพ็คคู่กระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมสองกระปุกห้าร้อยกรัมสามร้อยสามสิบเก้าบาทถูกมากกดซื้อในตะกร้าเลยจ้ะ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทู ปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจากหมูทอดแดดเดียวพร้อมทาน กดในตะกร้าได้เลยจ้ะ ไม่ใช่ยาดมจ้ะน้ำพริกจ้ะอันนี้คือกระปุกน้ำพริกจ้ะ อร่อยจ้ะอร่อยมาก อยากได้ดอกบัวซื้อเอาจากปากคลองตลาด บ้านกูไม่มีขายจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจากสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานสองรสชาติห้าร้อยกรัม เค็มนัวกับหวานกลมกล่อมสามารถกดซื้อในตะกร้าได้เลยจ้ะทุกคน ฉากหลังเหมือนจริงมากของจริงจ้ะไม่มีอะไรปลอมเหมือนม่ามึงไม่มีอะไรปลอมเหมือนจมูกมึงหรอกจ้ะ ไม่มีอะไรปลอมเหมือนหน้ามึงแล้วไม่มีอะไรปลอมเหมือนสันดานมึงหรอกของที่กูมีทุกอย่างคือของจริงไม่ใช่ของปลอมจ้ะ ตั้งสตินิดนึงเนาะไม่มีอะไรปลอมไปกว่ามึงแล้วฉากที่กูมีก็ไม่ปลอมแบบมึงจ้ะฟ้าแลบแป๊บๆมาแล้วนะจ๊ะ กูจะดูซิว่ากูจะอยู่ในบึงนี้ได้อีกกี่นาทีฟ้าแลบแป๊บๆมาแล้วจ้ะ กูเห็นมาแต่ไกลเลย ทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าฉันด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานทอดเรียบร้อยแล้วกดในตะกร้าได้เลยจ้า ปลาจีนตกก็เหรอ ซื้อของจ้าซื้อของจ้าช่วยอุดหนุนด้วยจ้าทุกคน อันตรายค่ะไม่อันตรายจ้าปลอดภัยดีจ้า กูว่ายน้ำเป็นจ้า ฝนไม่ตกหรอคะยังไม่ตกจ้า แต่กูยังไม่รู้จะตกตอนไหนเนี่ยกูก็ลุ้นอยู่ว่าจะตกตอนไหนเนี่ยอย่าเพิ่งตกแล้วกันให้กูขายของ ให้กูขายของฉ่ำก่อน เดี๋ยวตกขึ้นมากูชิบหายอีก หน้ามองเทพท่วมเลยโอ้โห แต่กูจัดที่ไปตรงนู้นไว้แล้วถ้าตกจริงๆก็ไปไลฟ์ต่อตรงนู้นเพราะว่ากูประดับประดาตกแต่งด้วยกล้วยไม้ในนานานาพันธุ์จากสปอนเซอร์แอร์ออคิดเขาจัดการให้กูเรียบร้อยแล้ว ชิบหาย ฝนตก กูมาได้ประเดี๋ยวเดียวฝนตก จนได้ อุ้ยกูเบื่อจังเลยเวลาลงบ่อเป็นอย่างเงี้ยสงสัยอีกหน่อยนึง เวลากูมาขายของในเรือนี่กูต้องไอ้นี่ปะเนี่ย ต้อง ทำหลังคาแล้วมั้งเนี่ย ฝนตก โอ้ย บางทีการมีบัวอยู่นี่ก็น่ารำคาญนะพายยาก ลมมันแรง ทุกคนช่วยเช้าอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้ะ โอ้ยพายยากพายเย็นแท้ โอ้ยฝนเริ่มตกหนักขึ้น ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าฉันด้วยจ้าฉันกำลังจะกลายเป็นผู้ประสบภัยจ้า ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนเร็วๆ หมีเข้าบ้านสิมายืนทำอะไร ฝนตก ไป โอ้ยฝนตก
ไม่ปิดใช่ไหม
เซ็ง
ปิดนะ
ปิดได้เลย เซ็งกระบงมาก ฝนตก เฮ้ย ติดบัวปะนะ
อันนี้ยกขึ้นอย่างนี้ได้ไหมยกได้เลยไหม
ตะกร้าออกก่อนก็ได้มันจะได้ไม่ดัง
ยกก่อนเลยฝนมันจะลงเม็ดเยอะไง เราก็ไม่ช่วยอะไรแล้ว ขึ้นเลย
โอ้ย กลายเป็นผู้ประสบภัย โอ้ย
นี่ของหมุนอ่ะ
ที่เห็นใช่ไหมจะถ่าย
เขาจะไปหัวนี่เลย
คืออะไรขายหวย
ไม่ดูได้ไงเนี่ย ดู ลูกหมีที่ลูกหมีเป็นไงบ้าง ลูกหมีสุดยอด ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนผมแน่
สูงไหมวะ ทุกคนใจเย็นๆรอสักครู่จ้ะ ฉันกำลัง ปรับจูนระบบเนื่องจากฝนตก กูรำคาญเวลาไปไลฟ์สด ข้างล่างก็อย่างไอในเรือก็อย่างเงี้ยแหละ ฝนไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือไม่แน่นอนสิ่งที่ไม่แน่นอนก็คือไม่แน่นอน โอ้ยพัดลมไอ้ตรงนี้นี่เกะกะจังเลยวะ เอาไปไว้ตรงอื่นได้ไหมเนี่ย
โอ้ไล่ช้าง
เฮ้ย เดี๋ยวฮะ
เร็ว อะไรมันต้องมาตายได้ เออ เหม็นเหม็นคาวๆไงไม่รู้เนี่ย ก็ปลาไม่รู้ตัวอะไร
ต้องเอาสวิงอ่ะ
ฮะ
ต้องเอาสวิงอะไรนะ
หรือหนู
เขี่ยออกไปอ่ะ เศษเศษขยะที่บ้านนี่ก็เยอะ
หนูเปล่าวะ
ปลาหรือข้าวปลา ใส่เยอะในหม้อ
สักครู่นะจ๊ะทุกคน